สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบโมเมขายที่ดินอีกแล้ว มาพบโมเมขายที่ดิน โมเมขายที่ดินก็จะมีที่ดินสวยๆทำเลดีๆ ราคาโดนใจ ให้ทุกท่านได้ชมและได้พิจารณาอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกท่านเลยนะคะ วันนี้โมเมมาอยู่พิกัดตำบลพรหมณีอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกค่ะ ที่ดินแปลงนี้โมเมได้อัดคลิปไปแล้วนะคะ หลายคลิปมากๆเลยค่ะ ที่ดินแปลงนี้เราแบ่งขายมีทั้งหมด 15 แปลง ตอนนี้มีที่ดินหลุดจอง 1 แปลงอยู่ทางด้านนี้เลยค่ะ ขนาด 200 ตารางวา ตอนนี้ที่ดินถมเรียบร้อยแล้วค่ะ ถมเท่ากับถนนในแปลงที่ดินเลยค่ะ ตอนนี้มีเพื่อนบ้านเข้ามาพัฒนามาปลูกบ้านอยู่ทางด้านนี้ เดี๋ยวให้ทุกท่านชมเพื่อนบ้านของเราค่ะ ก็เอาบ้านน็อกดาวน์มาลงนะคะ แล้วก็ถมดิน นี่ค่ะ ที่ดินแปลงนี้ถ้าเริ่มจุดสตาร์ทมาจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตก็อยู่ที่ประมาณ 71 กิโลเมตร ห่างจากถนนเส้น 305 ถึงที่ดินประมาณ 1.3 กิโลเมตร แล้วก็ที่ดินแปลงนี้ ถนนเส้นนี้สามารถออกไปทางถนนสุวรรณศรได้ก็อยู่ที่ 1.6 กิโลเมตร ถือว่าใกล้มากๆเลยค่ะ นะเดี๋ยวให้กล้องแพนไปทางด้านนู้น ทางด้านนู้นลูกค้าเริ่มเข้ามาปลูกสร้างบ้านแล้วค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ บรรยากาศดีมาก เดี๋ยวให้กล้องเดินมา ทางด้านนี้ค่ะ ที่ดินพร้อมมากๆเลยค่ะ พร้อมโอนมากๆเลย เป็นโฉนดคุดแดงพร้อมโอน ค่าโอนค่าภาษีผู้ขายเป็นผู้รับผิดชอบทั้งหมดเลยค่ะ ขนาด 200 ตารางวาที่ดินถมแล้วบางส่วนจะอยู่ที่ 1 ล้านบาท แต่ถ้าลูกค้าท่านไหนอยากได้ 100 ตารางวาเราก็แบ่งให้ค่ะ ก็อยู่ที่ 500,000 บาท ค่าโอนค่าภาษีผู้ขายเป็นผู้รับผิดชอบทั้งหมดเลย ราคานี้เป็นราคาที่เจ้าของตั้งไม่มีบวกไม่มีเพิ่มอย่างแน่นอนค่ะ อันนี้คือแปลงที่หลุดจองจาก 15 แปลงตอนนี้เหลืออยู่แปลงเดียวนะคะ น้ำไฟพร้อมที่นี่น้ำประปาส่วนภูมิภาคด้วยค่ะ อันเนี้ยคือเสาไฟฟ้า คือพร้อมมากเลย แล้วก็วันนี้ วิวเขาเห็นไม่ชัดเนื่องจาก มีเมฆบดบังค่ะ ทางด้านนู้นก็จะเป็นวิวเขาใหญ่ วิวเขา 180 องศา ที่นี่วิวเขา ได้ทั้งวิวเขาแล้วก็ได้วิวทุ่งนา คือบรรยากาศดีมาก เหมาะมากๆเลยสร้างบ้านพักอาศัย สร้างบ้านพักตากอากาศหรือจะทำเป็นสวนเกษตรเล็กๆนะคะ สามารถทำได้หลายอย่างเลยค่ะ เดี๋ยวให้กล้องเดินมาทางด้านหลัง ให้ชมวิวทุ่งนากันค่ะ ที่ดินของเรานะคะก็จะเลย คันไปทางด้านนี้ค่ะ เดี๋ยวให้กล้องเดินมา อันนี้ก็จะเป็นวิวทุ่งนา ให้กล้องดูสังเกตดูได้ทางนู้นนะคะ ที่เพื่อนบ้านทำรั้วค่ะ ก็คือตรงนี้ก็คือเป็นเขตที่ดินของเราค่ะ ถ้าจะให้สวยก็คือให้ลูกค้าถมที่ให้สูงเท่ากับคันด้านหลังเลยค่ะ คือบรรยากาศดีมากเลย แล้วก็วิวเขาไม่ใกล้แล้วก็ไม่ไกลจนเกินไปค่ะ ถ้าฟ้าเปิดก็จะเห็นวิวเขาใหญ่ชัดมากเลยค่ะ บริเวณโดยรอบก็จะ เป็นวิวทุ่งนาเขียวขจี คือบรรยากาศดี หาบรรยากาศแบบนี้หาได้ยากมากๆเลยค่ะ แล้วการเดินทางก็สะดวกสบายไม่ไกลจากกรุงเทพมหานคร อยู่ใกล้กับร้านก๋วยเตี๋ยวบะหมี่โหน่งด้วยค่ะ ไม่ไกลกันนะคะ ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวโมเมจะลงไว้ใต้คลิปค่ะ ก่อนซื้อที่ดินทุกครั้งอยากให้ลูกค้าทุกท่านมาชมที่ดินก่อนตัดสินใจซื้อทุกครั้งนะคะ คิดที่จะซื้อที่ดินให้คิดถึงโมเมขายที่ดินนะคะ สำหรับวันนี้โมเมลาไปก่อนแล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ